เราเคยได้ยินไหมว่าทำไมต้องตักบาตรทำไมต้องทำบุญวันพระน่าจะเป็นพระใหญ่พระเล็กพระน้อยอะไรก็แล้วแต่สิบห้าค่ำบ้างอะไรบ้างทำไมเราต้องทำนะตามความเชื่อของศาสนาหรือว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลายๆองค์หลายๆท่านก็จะสอนว่าในวันพระโยมพระใหญ่พระน้อยหรือพระเล็กก็ตามนะทางเมืองผีเขาก็จะหยุดในการลงโทษนะคนนี้เคยทำบาปทำกรรมอะไรคนนี้เคยสร้างความทุกข์สร้างความไม่สบายอกไม่สบายใจนะเคยด่าพ่อด่าแม่เคยนู่นนี่นั่นต่างๆในทางวันวันพระทางเมืองผีเขาก็จะยุดยุติการลงโทษนะเปิดโอกาสให้เรานะเป็นญาติเป็นญาติพี่น้องเป็นพ่อเป็นแม่เป็นครูบุปชาอาจารย์ต่างๆนะได้มีโอกาสทำบุญให้กับคนตายนะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่เจ้ากรรมนายเวรต่างๆเขาก็จะได้รับบุญที่เราทำส่วนคนที่บอกว่านะวันพระโยมไม่มีเวลาโยมไม่มีโอกาสที่จะไปทำบุญโยมไม่มีเวลาเราจะทำวันอื่นก็ได้เช่นเดียวกันนะเช่นวันจันทร์วันอังคารวันพุธหรือวันอะไรเราก็สามารถที่จะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับพ่อแม่หรือญาติพี่น้องที่เรารารับดับสังขารได้เช่นเดียวกันนั้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลายเราก็ควรที่จะทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่เจ้ากรรมนายเวรเพราะคนตายนะไม่สามารถที่จะสร้างบุญสร้างกุศลไม่สามารถที่จะทำบุญทำทานอะไรได้ธรรมะเช้านี้ขอเจริญพร